สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เรามาทำงานที่สนามช้าง International Circuit นะคะ บรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ก็
นี่นี่
รถยังไม่สามารถวิ่งได้นะคะ
อะไรนะ
เพราะว่า track เปียกนะคะ
แค่แค่ ใจแค่แค่พอ
ไข่อะไรไข่ที่มันเคาะปุ๊บหลุดเลยได้คนละ
กินหลายๆใบ
น้ำน้ำท่วมนะคะวันนี้
น้อยน้อย
วันนี้เราขับรถทัวร์ สนามเล่นก่อนนะคะ
เราว่า
เราว่าง
สอง กุ้งโคโยตี้
กุ้งเต้น
เดี๋ยวจะพาเขาไปดูดเอ้ย
เว้ย
ไปดูเขาดูดน้ำนะคะ
รถ รถคันสีขาว
ตรงโค้ง
ใครได้มา
เฮ้ยพี่ทำไมค่ายมันอันเนี้ย
ตรงอุโมงค์นะคะอุโมงค์น้ำท่วม
ไข่ทั้งหมด
เลินเลิน
ลวกอะไร
มาเร็วเร็ว
ยังเป็นน้ำอยู่เลย
ดูของพี่ดิเห็นไหมนี่
เดี๋ยวจอดูขอตรงนี้แหละ
เนี่ยปกติเราจะมาตรงอุโมงค์ตรงนี้ แต่ว่าน้ำมันท่วมนะคะ เราเลยต้องตัดแทร็ก
ดูนะครับว่าน้ำมันท่วมเยอะขนาดไหน
อุ
ตึมตึม้ตึมโอ
ย
อยากลองไปเสี่ยงไหมล่ะเจ๊
้ เต็มอุโมงค์เลยจ้า
ซุยยังอยู่ไหมซุย
เอาใช้ด้วยเลยสิ
เป็นไง
เมื่อกี้ไม่ลงไปฟังนู้นมา
พี่เข้างานอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
ลงไปถ่ายเลย จอดตรงนี้แหละไม่มีใครมาหรอก
โอเค
ถ่ายรูป เปิดประตูกินพร้อมเปิดประตูด้วย ขับรถก่อนประหยัดน้ำมัน
<laughs> เดี๋ยวพาลงไปดูนะคะ
พี่งา พี่วิ่งสองคนออกไปยังพี่
โอ้ท่วมลึกตัวนี่ดูว่ะ
ลึกเหมือนกันนะนี่ ปกติปกติต้องลอดตรงนี้มานะคะ
ตอนที่เรา
จะเข้าโค้งข้างใน
ไอ้เมื่อวานเรามาไอ้ตัวสูบนั่นมันยังไม่ท่วมเลยนะ
ใช่
ดูนี่ตัวสูบ
ลึกนะคะ รถ ไม่สามารถข้ามได้ มีปลาไหมพี่ ก็เจ้าหน้าที่สนามนะคะกำลังจะทำ หน้าที่ดูดออกนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักตั้งแต่ตีสี่ หนักมาก นี่คือบริเวณสนาม
มาม่าอร่อย
เฮ้ยมันมาจากโรงแรมจริงอ่ะวิ่งอยู่หลังโค้งที่สองเลยนะที่ไกลโรงแรม
กลัวตกอีกมากเลยวันนี้ฝนน่าจะตกอีกนะคะ
ที่บ้านไม่เคยมี
ตามไปดูดิพี่ มาโรงแรมจริงเปล่า
นั่งกินดู
โดนขออนุญาตข้ามโค้งหนึ่ง เก้าสิบสอง
มันจะมีปั๊มนะคะ คอยดูดน้ำตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเนื่องจากปั๊มน่าจะทำงานช้านะคะ ก็เลยต้องใช้เครื่องดูดดูดขึ้นไปช่วยนะคะ
ตะดุนเก็บของเลยตะเปิ้ลไปแล้วพี่ตะเปิ้ลไปแล้วเก็บของ
เพราะว่าถ้ารถวิ่งจริงๆอะค่ะ ตรงเนี้ยเราต้อง เป็นทางที่เราต้อง กรณีที่แบบว่ามีนักแข่งรถเกิด
เบื้องต้นนะครับ ในนี้ก็จะมีปลาดุกปลาช่อนนะครับ
อุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพานักแข่งออกมาทางนี้นะคะ
เจ๊ต้องพาผมไปดูข้างล่างเลยมาเดิน
ลงไปดูยังไงเนี่ย ดูทางลงนะคะ ชันนะ สไลเดอร์ลงไปเลยใช่ไหม เหมือนเอาเลยมานั่งมานั่งกินดู
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจไม่คนที่มาสนามเนี่ยอาจจะไม่ให้ไม่เคยเห็นอุโมงค์นี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ข้าง
ว่าเลย
ข้างล่าง
นักแข่งมาสนามยังไม่เคยเห็นเลย ยังไม่รู้เลยว่ามีอุโมงค์
นักแข่งใช่ไหมนักแข่งบางทีนักแข่งยังตื่นเต้นเลยว่า
ใช่ งานรถยนต์ผมมาส่ง
มีสนามว่ามีอุโมงค์ได้ยังไง
อ๋อพี่เขามีอุโมงค์ด้วยเหรอสนาม
เนี่ยตรงข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแท็กเนาะ เวลาเราเข้าข้างในเราต้องลอดลอดลงมา ไม่ใช่อะไรนะ รอให้น้ำแห้งแล้วจะจับปลา เมื่อกี้เผลอกดออกไม่ทันสูบขึ้นไป
นี่ พี่ก็มีความคิดเหมือนผมไหมเอาผ้ายางมาวางสไลด์ลงมันจะสนุกว่ะมาคุณ
เอ้ยอ่ากินให้เสร็จก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไป
โอ้ยนั่งดูเขา
อร่อยไหม
อะไรครับ
อร่อยไหมคะ
ดูไข่อืมไข่อืมอร่อยแขกเปิดตั้งสิบโมงรีบนายนั่งดูเขาดูน้ำไม่เสร็จ
อันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เรามาทำงานนะคะ เย็นนี้ก็กลับบ้าน เสาร์อาทิตย์หน้ามาใหม่นะ งานมีงานอีกทุกเสาร์อาทิตย์นะคะช่วงนี้ ใครจะเห็นเมื่อคลิปที่แล้วน่ะที่แนนพากฐินมาถ่ายรูปใต้อุโมงค์นี้ ช่วงพักเที่ยงเราก็จะมา หลบในใต้อุโมงค์เนี่ยนะเพราะอากาศเย็น ถ้าได้เบ็ดมานี่พอดีเลยนะ ถ้านั่งได้เลยอะโด ถ้านั่งได้เลย เอาเบ็ดมา ไปละวะปะ เอาล่ะ สังเกตนะคะ บริเวณสนามเนี่ยจะไม่มีต้นไม้เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณ โค้ง สาม เนี่ยจะเป็นทางตรง นักแข่งจะทำเวลาตรงช่วงนี้ค่ะ สปีดออกมา ก็มองไปก็จะเห็น grandstand นะคะ grandstand อยู่โค้งไหนก็มองเห็นทุกโค้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปชมบน grandstand อ่ะ มันจะเห็นสนามทุกโค้งเลยค่ะ สามร้อยหกสิบองศา ให้ทุกคนดูสถานที่ทำงานเรานะคะ บางทีคนอยู่ไกลๆไม่ ไม่ค่อยได้มาดู รายการนะคะ ไม่ได้เห็นสนามเนี่ย แล้วก็ให้ดู คร่าวๆเนาะ ปกติจะเห็นเราไม่ใส่ชุดส้มเนาะ แต่นี่เป็นรายการซ้อมนะคะ เราจะใส่เสื้อกั๊ก เขียนว่า medical เป็นเสื้อของรายการ MotoGP นะคะ เมื่อปี สองพันสิบเก้า
นานอยู่นะนี่กว่า จะแห้ง
ดูมันจะโดดขึ้นไหม
มันต้องไอ้นี่ก่อนดิไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ หล่อน้ำอ่ะ หล่อน้ำ มันต้องหล่อเครื่อง
ใช่มันต้องเติมน้ำใส่
เราต้องเติมน้ำใส่ไปก่อน
ถ้าเติมก่อนมันก็ไม่ไป ต้องกรองน้ำไหมต้องกรองน้ำไหม เนี่ยกรองน้ำตรงเนี้ย ตรงกรองน้ำเนี่ยเหรอ ต้องกรองกรองน้ำไหม
วันนี้คาดว่าฝนน่าจะตกอีกเนาะ
ไม่เหลือครับดู
ว่าไหม
จากการพยาพยาพยากรณ์อากาศแล้ว
แล้วครับ ของคณะพยายามนะครับ
ฝั่งนู้นโล่งครับท้องฟ้าสวยมากหันไปดูครับ ท้องฟ้าสวยมาก นี่ครับผู้ใดมาดูสนามก็มีที่พักนะครับ
<laughs> นอนฟังเสียงได้เลย
เชื่อเลย สวยอะ
ไปเราไปประจำจุดปะ
โอ้จะครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่หรอก็นั่ง
ไม่เอาเอกสารก่อน
ผมก็ยังไม่ได้มัดเลย ไปค่ะเดี๋ยวพาไปประจำจุดนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปประจำจุดนะคะ วันนี้อย่าให้มีลมนะคะเมื่อวานส่งโรงพยาบาลไปสองราย แต่ให้ดูใกล้ๆดีกว่าอันนี้อยู่ตรงโค้งสี่นะคะ โค้งสี่เป็นบริเวณโค้งที่รันออฟกว้างที่สุดแล้วนะนี่
กล่องไฟยาว เอาเอกสารออกมาเสร็จครับ
เก็บไข่นะที่ ตัวละครโอ้โห เจ๊แนนอยู่ข้างหน้าเลย
เหลือใบเดียวมั้งของพี่
อืมใช่
อ๋อไม่ใช่ต้องใช้สองใบบนรถด้วย
คือเห็นใบเดียวเจ๊
เอาของอีกสองใบปะ เป็น รถคนอื่นขาดออกสิ
นี่เจ้าของรถมีเจ้าของรถเขามีสองคน
ใครมัน นี่ใคร อ๋อตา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 อย่าเชื่อเลย
อันนี้เป็นบริเวณ grandstand นะคะ เป็นจุดสตาร์ทนะคะ นี่ใครอยากเห็นจุดสตาร์ท ใช้ขนม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศการทำงานสนามตอนเช้าของพวกเรานะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ